จัดอันดับสายมืดที่ดีที่สุด อี พี สอง อันดับสอง ตัวติดตาม มันจะบอกตำแหน่งศัตรูที่มาคนเดียว หรือศัตรูที่มี เอช พี ต่ำ โหเมื่อกี้เข้าไปเต็มๆ ฝั่งตรงข้ามเลือดน้อยแล้วค่ะ เหมือนแสงกระสือเลยอะ แบบนี้เราจะได้รู้ไงว่าตัวสุดท้ายของตี้อยู่ไหน ไม่ใช่มันแอบหนีไปชุบเพื่อนก่อนแล้วดูดิ เห็นป้ามันจะมีลูกศรชี้ออกจากตัวเราด้วยนะคะ ให้เห็นว่าศัตรูเคลื่อนที่ไปทางไหน นอกจากนี้มันยังเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ให้กับเราด้วย ซึ่งทักษะมันจะทำงานทันที เมื่อมันพบศัตรู เอช พี ต่ำ
มีศัตรูที่เห็นเลือดน้อยไหนวะ
โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปยิงเขาก่อน
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่อุ้ยมันเห็นมันเห็นกำลังพันยาอยู่
อันดับหนึ่งผู้อัญเชิญ สามารถชุบเพื่อนร่วมทีมให้กลับมาได้ ระหว่างเราทำพิธีชุบเพื่อน มันจะมีโดมมาช่วยป้องกันอีกที หลังชุบเสร็จมันจะ drop หมวกใหญ่อันนี้นะคะ สามารถชุบคนซ้ำได้ถ้าไม่ติด cooldown โดยเราจะอัญเชิญได้ก็ต่อเมื่อเราไปยืนข้างกล่องสบู่ของเพื่อน แต่อันเนี้ยมินงงตรงที่มินน่ะตุยนอกวง แต่ชุบทีได้ทั้งสองคนเลยเหรอ ผู้ที่ถูกชุบจะได้ พี เก้าสิบ ติดตัวมาเลย อันเนี้ยเหมาะกับตี้ที่ชอบบวกมากๆนอกจากนี้เรายังสามารถชุบเพื่อนทั้งตี้ได้ที่แท็บเล็ตเจ้าปัญหาค่ะ แล้วผู้ติดตามล่ะ ชอบทักษะสายมืดด้านไหนมากที่สุด มาเม้นบอกกันหน่อย อยากฟังเรื่องเมาส์มอย ก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ